จะเป็นยังไงถ้าหากว่าคุณตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าบ้านของตัวเองลอยอยู่กลางมหาสมุทร สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่อง LOMO และวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง The Requin 2022 ให้เสียงภาษาไทยด้วยจันดาบุรี เรื่องขึ้นมาหลังจากผ่านเหตุการณ์สูญเสียลูกในท้องไปสองสามีภรรยาอย่างเจลีและคลายได้พากันมารักษาฮิวใจที่รีสอร์ทกลางทะเลแห่งหนึ่งในประเทศเวียดนามแต่อย่างไรก็ตามเจลีนมักจะจำเหตุการณ์นั้นได้ดีทำให้เป็นเรื่องยากสำหรับเธอในการนอนหลับให้สนิทในตอนกลางคืนและในเช้าวันต่อมาพวกเขาทั้งสองก็ได้เดินทางท่องเที่ยวรอบๆเวียดนามตามปกติอีกทั้งยังถามเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของสถานที่นั้นๆด้วยหลังจากนั้นทั้งสองที่กำลังพักผ่อนในร้านกาแฟริมชายหาดเจรีนก็ได้รับสายมือถือจากแม่และน้องสาวของเธอว่าอาการดีขึ้นบ้างไหมหลังจากที่เจลีนคุยจบเธอก็ได้หันไปเห็นข่าวทางทีวีถึงสภาพอากาศว่าพายุกำลังจะมาจนเมื่อทั้งสองคนกลับมาถึงที่ห้องคลายก็ได้รีบกระโดดพุ่งตัวเพื่อไปว่ายน้ำในทันทีส่วนเจลีนก็วุ่นอยู่กับการหาสัญญาณของมือถือแถมเธอยังบ่นกับสามีอีกว่าซิมการ์ดที่เขาซื้อมานั้นมันไร้ประโยชน์สิ้นดีแต่คลายกลับปล่อยผ่านความเครียดนั้นและพยายามทำให้เจลีนผ่อนคลายมากกว่าการทะเลาะกันขอให้สนุกกับวันหยุดให้เต็มที่เพราะจุดประสงค์ของการเดินทางในครั้งนี้ก็คือหลีกหนีจากกิจวัตรที่เคยทำและโลกภายนอกนั่นเองนั่นก็ทำให้เจลีนไม่รอช้าที่จะกระโดดลงไปเล่นน้ำกับคลายในทันทีและทั้งสองคนก็ได้เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศในใต้น้ำท้องทะเลดำน้ำดูปะการังกันแบบฟินๆจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ว่ายน้ำไปพักบริเวณโขดหินที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาแต่แล้วจู่ๆคายก็ได้รับบาดเจ็บที่เท้าจากการเหยียบโขดหินเลือดจึงไหลนองลงทะเลไปอย่างช้าๆสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ก็ทำให้เจลีนนึกถึงเรื่องที่เธอสูญเสียลูกในท้องไปอีกครั้งแต่คลายก็พยายามปลอบโยนให้เธอเข้มแข็งแต่แล้วทั้งสองก็ได้เกิดการทะเลาะกันเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นถึงสาเหตุของการตายของลูกต่างๆนานาและในคืนนั้นเองเจลีนก็บอกกับคายว่าเธอไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไปเพราะรู้สึกไม่สบายใจซะแล้วเกี่ยวกับสภาพจิตใจอารมณ์ของตัวเองว่าจะควบคุมมันได้มากน้อยแค่ไหนกันแต่คลายก็บอกว่าเขาเข้าใจนะพวกเราจะเดินทางกลับในวันถัดไปจนเมื่อทั้งสองคนเขานอนผ่านไปได้ไม่นานพายุก็ได้เริ่มก่อตัวขึ้นมาและกำลังเคลื่อนที่เข้ามาหาพวกเขาและก็มีเสียงบางอย่างที่ดังปลุกเจลินให้ตื่นขึ้นมาแต่คลายก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเพียงไม่นานทั้งสองก็ได้รับสายโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ของรีสอร์ทเพื่อแจ้งให้ทราบว่าหากกังวลเรื่องสภาพอากาศพายุสามารถย้ายที่พักได้ถ้าพวกเขาต้องการแต่ถึงอย่างนั้นทั้งสองก็ยืนยันว่าจะพักอยู่ที่นี่ต่อไปพวกเขาโอเค อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะตัดสินใจผิดพลาดเพราะหลังจากนั้นไม่กี่นาทีต่อมาพายุก็เริ่มรุนแรงมากกว่าเดิมจนทำให้ระดับน้ำของทะเลเพิ่มสูงขึ้นและพัดเข้าถล่มโฮมสเตย์ของทั้งสองและด้วยแรงคลื่นที่ซัดมาทำให้คลายกระเด็นไปมาในห้องจนขาหักส่วนเจลีนที่พยายามตามไปช่วยเขาคลายก็ได้บอกให้เธอติดต่อขอความช่วยเหลือแทนแต่น่าเสียดายเพราะโทรศัพท์ได้พังเสียหายไปแล้วนั่นเองหลังจากนั้นไม่นานคลื่นน้ำทะเลก็ได้พัดเอาโฮมสเตย์ของทั้งสองลอยไปพร้อมกับกระแสน้ำและด้วยความรุนแรงนี้ทำให้เจลีนลอยตัวอยู่ในห้องก่อนจะตกลงมาที่พื้นหัวกระแทกและก็หมดสติลงจากนั้นไม่กี่วินาทีคลายก็ได้พยายามเรียกหาเธอปรากฏว่าเจลีนก็ได้สติกลับมาโอเคอยู่และเหตุการณ์มันก็ยิ่งเลวร้ายไปกว่านั้นโฮมสเตย์ลอยออกห่างจากชายฝั่งมากขึ้นทุกทีทำให้ทั้งสองคิดว่าควรจะว่ายน้ำออกไปดีไหมแต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะสายเกินไปซะแล้วทั้งสองอยู่ห่างจากชายฝั่งมากจนเกินไปพวกเขาทำได้แค่โบกมือตะโกนขอความช่วยเหลือแต่พายุนั้นก็แรงต้านเกินจนไม่มีใครสนใจเพราะในขณะเดียวกันผู้คนที่อยู่บริเวณชายฝั่งก็พยายามวิ่งหนีเอาชีวิตรอดไปยังที่ปลอดภัยกันหมดโดยความรู้สึกสิ้นหวังพวกเขาจึงตัดสินใจจะลองว่ายน้ำแต่เมื่อเจลินกำลังลงน้ำเธอก็เกือบถูกกระแสน้ำพัดไปจากโฮมสเตย์ไปชนบริเวณโขดหินขนาดใหญ่นั่นก็ทำให้คลายต้องรีบจับแขนเธอเอาไว้และก็ได้ดึงเธอขึ้นมาอยู่ในห้องเหมือนเดิมแต่ด้วยความลื่นจึงยากต่อการช่วยเหลือและเขาก็เหลือบไปเห็นหินอีกก้อนที่รู้ดีว่าถ้าไม่ปล่อยมือให้เจลินตกลงน้ำไปมันจะต้องโดนเธออย่างแน่นอนเมื่อไม่มีทางเลือกคลายก็ได้แต่ทำใจและก็เลือกปล่อยมือเธอไปหลังจากนั้นเจลีนก็ได้ว่ายน้ำกลับขึ้นมาที่ห้องได้สำเร็จแต่น่าเศร้าที่เธอเห็นคลายได้รับบาดเจ็บมากกว่าเดิมและตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วที่ทั้งสองพยายามกลับไปที่ชายฝั่งพวกเขาควรจะให้เจ้าหน้าที่ของรีสอร์ทมาช่วยจะดีกว่าอย่างไรก็ตามเจลีนยืนการว่าเธอจะว่ายน้ำออกไปจากห้องและเสนอความคิดว่าพวกเราทั้งสองคนควรว่ายน้ำกลับไปที่บริเวณโขดหินเพื่อส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากตรงนั้นนะแต่ใครก็ยืนยันว่าพวกเราควรอยู่เฉยๆเพราะมันอันตรายเกินไปไม่มีทางเลือกอีกแล้วเจลีนก็ได้ช่วยคลายรักษาบาดแผลด้วยหวังว่าวันพรุ่งนี้จะดีขึ้นอย่างไรก็ตามในเช้าวันต่อมาเมื่อทั้งสองคนตื่นขึ้นมาก็พบว่าโฮมสเตย์พังเสียหายไปมากกว่าที่คิดเหลือเพียงแค่โครงสร้างเล็กน้อยและส่วนบริเวณพื้นไม้ของห้องที่สมบูรณ์และสามารถลอยอยู่บนทะเลได้และเมื่อมองออกไปรอบๆก็พบว่าทั้งสองนั้นลอยออกมาไกลท่ามกลางทะเลนั้นก็ทำให้เจลีนเริ่มสติแตกต่อว่าคายว่าควรจะทำตามที่เธอบอกตั้งแต่แรกเพราะไม่อย่างนั้นไม่ลอยมาไกลขนาดนี้ได้หรอกแต่คายก็บอกว่าพวกเขาจะตายท่ามกลางพายุที่รุนแรงตรงโขดหินเพราะไม่มีอะไรปกป้องเราได้อย่างโฮมสเตย์นี้ต่อมาทั้งสองจึงวางแผนที่จะพยายามเอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นก็ทำให้เจลีนที่มีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์กว่าคายต้องว่ายน้ำลงไปหาสิ่งของต่างๆที่พอจะมีประโยชน์อะไรได้บ้างจนก็พบกับน้ำดื่มและกระเป๋าแต่เธอก็ด้านตกใจกับฝูงปลาที่ว่ายน้ำมาทำให้เธอหยุดการฟาร์มของและก็กลับขึ้นไปอยู่ข้างบนทันทีและในขณะนั้นเองเลือดของคายที่ไหลจากบาดแผล ก็หยดลงไปในน้ำเรื่อยๆต่อมาเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นก็ได้สะท้อนแสงกับขวดน้ำทำให้ต้นขาของคลายเกิดการไหม้ขึ้นมาและก็ปลุกให้เขาตื่นตัวก่อนจะหลับไปอีกครั้งส่วนเจลีนก็มองเห็นเครื่องบินในระยะไกลและก็เริ่มตะโกนขอความช่วยเหลือแต่มันก็ไม่ได้ผลอะไรเพราะว่าอยู่ไกลเกินกว่าจะเห็นทั้งสองคนจนเมื่อเธอนึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ทำให้เธอเริ่มคิดจะก่อกองไฟขึ้นมาเพื่อสร้างควันส่งสัญญาณแต่มันก็สายเกินไปเพราะดวงอาทิตย์ได้ลับขอบฟ้าไปแล้วนั่นเองและในเช้าวันต่อมาพวกเขาก็เริ่มมีอาการขาดน้ำอย่างมากและอาการของข่ายก็เริ่มทรุดลงไปเรื่อยๆแต่แล้วเจลีนก็เหลือบไปเห็นเรือยอชต์ที่กำลังแล่นผ่านอยู่ไกลๆเป็นจังหวะที่ดวงอาทิตย์ส่องแสงสว่างลงมามันจ้าเสียเหลือเกินอยู่ตรงบริเวณท้องฟ้าบนหัวของทั้งสองพอดีคลายก็ได้รีบทำการจุดไฟโดยใช้ขวดน้ำอย่างรวดเร็วขณะเดียวกันเรือยอชต์ก็ค่อยๆแล่นห่างออกไปจนหายไปต่อหน้าพวกเขานั่นก็ทำให้เจลีนคิดว่าเธอควรจะทำให้กองไฟมีขนาดใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมเพื่อทำให้คนบนเรือสามารถมองเห็นทั้งสองคนได้และคลายก็ได้ใส่เชื้อเพลิงเพิ่มมากขึ้นจนมันก็ทำให้ไฟไหม้โฮมสเตย์ไปทั่วทั้งห้องอ้าวเฮ้ยชิบหายแล้วถึงไฟจะติดแต่ทั้งสองอาจจะต้องสู่ขีดเพราะไฟไหม้นั่นเองแล้วตอนนี้เมื่อไม่มีทางเลือกทั้งสองก็ได้สละโฮมสเตย์เป็นสิ่งเดียวที่จะอาศัยลอยน้ำไปได้และลอยตัวมองดูโฮมสเตย์ที่กำลังไหม้ลงไปเรื่อยๆแต่แล้วเมื่อบาดแผลของใครเจอกับน้ำเข้าเลือดก็ได้ไหลซึมออกมาทำให้สัตว์บางอย่างว่ายน้ำเข้ามาวนเวียนรอบๆตัวของทั้งสองและนั่นก็ทำให้เจลินเริ่มหวาดกลัวและสติแตกขึ้นมาทำให้ใครต้องดำน้ำลงไปดูและปรากฏว่าเป็นฉลามจริงๆอย่างที่คิดเลยเพราะมันได้กินข้าวของเลือดใครนั่นเองแต่แล้วในสถานการณ์ที่เลวร้ายเจลีนก็มองเห็นไม้กระดานที่ลอยอยู่ตรงหน้าทำให้เธอพยายามว่ายประคองสามีให้ไปถึงบนไม้ตรงนั้นให้ได้ก่อนที่ฉลามจะตามเข้ามาเขมือบสามีเธอไปจนในที่สุดเธอก็สามารถพาร่างของสามีหนีพ้นฉลามพวกนั้นได้แต่ดูเหมือนว่าผิดคาดสิ่งที่ตามมาติดๆกลายเป็นเพียงปลาโลมาหลายตัวที่ว่ายน้ำผ่านมาหลังจากนั้นเพียงไม่นานเมื่อทั้งสองนอนอยู่บนไม้กระดานปลาฉลามตัวจริงก็โผล่มาจู่โจมทันทีทำให้ไม้กระดานแยกออกเป็นสองส่วนระหว่างเจลีนและคลายจนไม่กี่วินาทีต่อมาคลายที่หลับไม่ได้สติก็ถูกฉลามโจมตีเข้าให้ตกลงไปในน้ำส่วนเจลีนก็พยายามว่ายน้ำลงไปช่วยสามีของตัวเองโดยการเอาไม้แทงไปที่ฉลามอย่างดุเดือดเลือดสาดเพียงไม่นานคลายก็ได้สติว่ายน้ำขึ้นมาบนผิวน้ำได้อีกครั้งแต่เขาก็เริ่มที่จะไม่มีแรงที่จะปีนขึ้นไปบนไม้กระดานอีกต่อไปแล้วเขาจึงบอกให้เจลีนที่อยู่บนไม้กระดานพายออกไปซะพร้อมกับสามีที่เกาะบนไม้ไปแบบนั้นเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปและเพราะอาการขาดน้ำอ่อนเพลียทำให้เจลีนเป็นลมหมดสติหลังจากนั้นพอเมื่อเธอตื่นขึ้นมาอีกครั้งในกลางดึกก็พบว่าทั้งสองคนลอยมาถึงเนินทรายแห่งหนึ่งแล้วเธอก็รีบลุกไปปลุกสามีของตัวเองทันทีแต่มันก็สายไปซะแล้วเจลีนรู้ดีว่าใครได้จากไปตลอดกาลเพราะเธอเห็นขาทั้งสองข้างของสามีโดนฉลามงาบไปกิน นั่นก็เป็นเหตุผลที่จริงว่าทำไมคลายถึงปีนขึ้นไปบนไม้กระดานไม่ได้แต่ถึงอย่างนั้นเจลีนก็ยังคงพยายามปลุกให้คายตื่นขึ้นมาแม้ว่ามันจะไม่มีประโยชน์แล้วก็ตามเธอก็ทำได้แค่กอดศพของเขาเอาไว้ต่อมาเจลีนก็เริ่มฝันว่าคลายยังมีชีวิตอยู่เดินมาหาเธอในสภาพที่ปกติร่างกายอยู่ครบเหมือนเดิมและเขาก็บอกกับเธอว่าจะอยู่กับเจลีนตลอดไปอย่างไรก็ตามเมื่อเธอฟื้นกลับมาอีกครั้งปรากฏว่าพอมองออกไปสิ่งที่เห็นก็คือร่างกายที่เหลือของสามีที่กำลังถูกฉลามรุมกินอย่างอร็ดอร่อยและด้วยเหตุผลบางอย่างเจลีนก็เดินกลับลงไปในน้ำก่อนจะได้รับบาดเจ็บจากแนวปะการังบนเนินทรายจนเลือดก็ไหลออกมาทำให้ฉลามหันกลับมาหาเธอเพื่อโจมตีอีกครั้งโดยการพุ่งเข้าไปกัดขาของเจลีนแบบเต็มแรงเลือดก็ได้พุ่งออกมาอย่างรวดเร็วนั่นก็ทำให้เจลีนพยายามหนีตายไปบนเนินทรายอีกครั้งก่อนที่เธอจะหันไปคว้าปะการังที่อยู่ไกลๆมาเป็นอาวุธแต่ก็ใช้มันโจมตีใส่ปลาฉลามจนตายไปในที่สุดเมื่อศึกตัดสินจบลงเจลีนก็พยายามรักษาห้ามเลือดบาดแผลของตัวเองแต่ด้วยความเจ็บปวดและอ่อนเพลียเธอก็ได้หมดสติลงไปอีกครั้งหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับเดินหน้าไปบนเนินทรายเรื่อยๆจนในที่สุดเจลีนก็ได้เดินมาถึงบริเวณของโขดหินและก็พบเข้ากับเรือลำเล็กที่มีชาวประมงนอนหลับอยู่ดังนั้นเธอจึงเลือกว่ายน้ำเพื่อเข้าไปหาในทันทีและก็รีบหยิบเอาถังที่คิดว่าใส่น้ำมากินแต่ปรากฏว่ามันเป็นเหล้าเจลีนจึงรีบปลุกชาวประมงให้ตื่นขึ้นมาและก็แสดงบาดแผลของตัวเองให้เขาได้เห็นและพยายามสื่อสารกับเขาให้พาตัวของเธอกลับไปยังชายฝั่งให้ได้อย่างไรก็ตามโดยภาษาที่แตกต่างกันทำให้ชาวประมงก็เริ่มงงแต่ถึงอย่างนั้นเขากลับเลือกที่จะรักษาบาดแผลให้กับเจลีนก่อนเป็นอันดับแรกนั่นก็ทำให้เจลีนตั้งสติได้และก็สงบเงียบลงหลังจากนั้นชาวประมงก็ได้ใช้ตะขอตกปลามาเป็นเข็มในการเย็บบาดแผลให้เธอก่อนจะฆ่าเชื้อด้วยการเทเหล้าที่เขามีอยู่และก็ดื่มมันต่ออีกเล็กน้อยจากนั้นเขาพยายามสื่อสารบอกให้เจลีนหายใจเยอะๆนะแต่เมื่อทำการรักษาบาดแผลเสร็จแล้วเขาก็ได้บอกให้เจลีนพักผ่อนนอนหลับไปซะเถอะหลังจากนั้นเขาก็ได้กระโดดลงไปในน้ำและก็ดำไปดูกับดักที่เอาไว้จับสัตว์ทะเลว่าได้อะไรมาหรือเปล่าโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่ามีปลาขนาดใหญ่กำลังว่ายผ่านที่หลังของเขาไปจนเมื่อกระแสน้ำพัดให้เรือขยับและก็ปลุกเจลีนให้ตื่นขึ้นมาเมื่อเธอมองไม่เห็นชาวประมงก็พยายามหาตัวเขาจนดันไปเห็นเลือดจำนวนมากที่ลอยขึ้นมาพร้อมกับมือของชาวประมงนั่นก็ทำให้เจลีนหวาดกลัวกับสิ่งที่เห็นเธอจึงพยายามถอดสมอที่ยึดเรือเอาไว้ออกแต่มันกลับยากเกินไปสำหรับเธอทันใดนั้นเองชาวประมงก็ปรากฏตัวขึ้นจากใต้น้ำและก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากเธอเมื่อเจลีนยื่นมือออกไปกลายเป็นว่าเขานั้นกลับดึงเธอลงไปในน้ำด้วยอีกคนโดยไม่ได้ตั้งใจจากนั้นเจลีนก็ได้ดำน้ำลงไปแต่ก็ว่ายน้ำกลับขึ้นไปที่เรือก่อนที่จะหันไปช่วยชาวประมงคนนั้นแต่ก็ไม่ทันการซะแล้วปลาฉลามก็ได้ว่ายน้ำมางาบเอาชาวประมงไปกินต่อหน้าของเธอเมื่อหมดหนทางเจลีนก็พยายามใช้แรงของเธอเฮือกสุดท้ายในการดึงสมอขึ้นมาได้สำเร็จแต่เธอก็ยังไม่ปลอดภัยแบบ 100% นะเพราะปลาฉลามยังคงว่ายน้ำพุ่งมาหาเธออีกครั้งและมันก็พุ่งขึ้นมาจะโจมตีเจลีนอีกรายแต่เธอก็ได้หันไปหยิบเอาเครื่องยนต์หางเสือของเรือมาใช้เป็นอาวุธต่อสู้กับฉลามตัวนั้นอย่างดุเดือดเลือดพล่านแต่มันก็ยังไม่ยอมแพ้ถอยกลับและว่ายน้ำเข้ามาจู่โจมเจลีนอีกครั้งแต่น่าเสียดายที่เครื่องยนต์น้ำมันหมดแล้วไร้อาวุธป้องกันเรือจึงถูกโจมตีพลิกคว่ำทำให้เจลีนตกลงไปในน้ำอีกครั้งเกิดเป็นฉากต่อสู้กันอีกรอบฉลามยักษ์ก็ได้ว่ายน้ำมาโจมตีกับเจลีนแต่เธอก็ได้ใช้สมอของเรือที่ถอดไว้แทงไปในปากของฉลามได้ทันทีจนสุดท้ายมันก็ตายไปพร้อมกับสมอที่คาอยู่ตรงปากส่วนเจลีนที่ปีนขึ้นมาบนเรือที่คว่ำอยู่ก็พบกับชายฝั่งพร้อมกับผู้คนที่เห็นเธอเข้าพอดีและหนังก็ตัดจบไปแบบสบายดี